อัปเดตสภาพอากาศ 14 สิงหาคม 2568 ทั่วไทยวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากอิทธิพลของมรสุม ร่องมรสุมและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้าปกคลุมอีกทั้งยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้น ล่าสุดพายุไต้ฝุ่นโพดุลขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อย ในวันนี้ปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นได้และตกต่อเนื่องไปได้อีก 5 วัน ส่วนในวันนี้พื้นที่ไหนจังหวัดใดกันบ้าง ที่จะมีฝนตกหนักและพื้นที่ไหนจะไม่เกิดฝนในวันนี้รายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ในช่วงเช้าค่ะ ก่อนอื่นแอดมินขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามารายงานสภาพอากาศและแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะแอดมินขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ จากการอัปเดตล่าสุดค่ะพายุโพดุลนะคะ ก็ได้ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยสถานะของพายุโซนร้อนค่ะ และล่าสุดนะคะอ่อนกำลังลงเป็นเพียงพายุดีเปรสชันแล้วนะคะ และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับค่ะ และในประเทศไทยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องรับมือกับปริมาณของฝนที่ตกหนักนะคะ เกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือสปป.ลาวนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้น บริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาวค่ะทำให้ในวันนี้ปริมาณของฝนยังคงตกหนักได้นะคะ ในบางพื้นที่แอดมินขอเน้นย้ำนะคะ ว่าปริมาณของฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะ ในบางพื้นที่ของวันนี้นะคะ หรืออีก 5 วันข้างหน้าก็ยังคงมีฝนตกเบาบางแล้วก็อาจไม่ตกเลยได้ในบางพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะคะทำให้ทางด้านรับลมมรสุมค่ะ ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ เป็นปริมาณของฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่เช่นกันค่ะส่วนภาคอื่นๆนะคะ อย่างเช่นภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ก็จะมีฝนตกเกิดขึ้นได้บ้างปะปรายจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ลมประจำฤดูฝนนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ฝนนั้นเกิดขึ้น แต่ปริมาณของฝนอาจไม่มากนักค่ะ ดังนั้นเรามาติดตามอัปเดตกันต่อค่ะว่าปริมาณของฝนจะเป็นเช่นไร ตั้งแต่ 19 สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ ปริมาณของฝนจะเริ่มลดลงนะคะ แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ แล้วก็ยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะ และฝนจะลดลงนะคะ จนถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ค่ะ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 24 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป ปริมาณของฝนจะเริ่มกลับมาตกหนักอีกครั้งค่ะ ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้น ตกหนักได้แล้วรอบนี้ดูเหมือนว่าปริมาณของฝนจะครอบคลุมในหลายพื้นที่มากขึ้นนะคะ ตกต่อเนื่องไปได้อีกจนถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2568 ค่ะสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรนะคะต้องติดตามอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากเป็นความคาดหมายสภาพอากาศระยะไกลค่ะความคาดเคลื่อนอาจมีเกิดขึ้นได้เนื่องจากสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นประจำค่ะดังนั้นเรามาติดตามอัปเดตสภาพอากาศของวันนี้กันค่ะว่าปริมาณของฝนนั้นจะมีเกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคกี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างค่ะโดยภาคเหนือค่ะในวันนี้ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยภาคเหนือในวันนี้ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้น70%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์พะเยาตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้70%ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และยโสธรค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้60% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และพระนครศรีอยุธยาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ถึง70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้40% ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะและปริมาณของฝนที่จะเกิดขึ้นนะคะร้อยละ 40-70 ของพื้นที่ในวันนี้แต่ละภูมิภาคจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดกันบ้างตรวจเช็ครายละเอียดไปพร้อมๆกับแอดมินในรายจังหวัดกันเลยค่ะจากที่ปริมาณของฝนนะคะตกต่อเนื่องกันมาทั้งคืนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะรวมไปถึงภาคใต้ด้านรับลมมรสุมด้วยนะคะปริมาณของฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางคืนจนถึงช่วงเช้าของวันนี้ค่ะช่วงเช้าช่วงสาย 9 นาฬิกาปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นได้นะคะแถวบริเวณภาคเหนือตอนบนบริเวณจังหวัดพะเยาอำเภอปงแม่ใจเชียงม่วนบ้านศพขุนอำเภองาวเทศบาลเมืองน่านเวียงสาบ้านน้ำพุร้องกวางอำเภอเมืองแพร่เด่นชัยอำเภอลองค่ะปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นนะคะต่อเนื่องจนถึงช่วง 9 นาฬิกาส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะปริมาณของฝนในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเบาบางจางหายไปแล้วนะคะเนื่องจากตกต่อเนื่องกันมาหลายชั่วโมงเลยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มกันมาเลยทีเดียวค่ะแต่ปริมาณของฝนยังคงหลงเหลือเล็กน้อยแถวบริเวณน้ำโสมนนวารีบ้านประโคเวียงจันทร์โพนค้องนะคะและแถวบริเวณด้านตะวันออกติดกับสปป.ลาวอีกเล็กน้อยบริเวณบ้านสีทนสกลนครโพนยางคำบ้านดงน้อยเต่างอยนะคะโพเรนูนครค่ะบ้านตูบ้านหนองหอยท่าดงหลวงเกิดขึ้นเป็นฝน เริ่มเหลือเพียงจุดเล็กๆนะคะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ส่วนภาคใต้ค่ะฝนยังคงเกิดขึ้นครอบคลุมนะคะแถวบริเวณชุมพรดอนสวานะคะบ้านน้ำเติ้งสองแพรกบ้านเขาชันโต๊ะบ้านท่าไม้ลายหาดทรายรีซาวีห้วยกลางละอุ่นบ้านแหลมยางนาบ้านท่าแพรบ้านตรังเกาะสองบ้านทุ่งเหงาบ้านในหยวนบ้านตรังรัชกูดหาดแหลมสนบ้านนาบ้านบางหินท่าชนะหาดประพาสบ้านเตียมคุระบุรีบ้านบางคลั่งตะกัวป่าบ้านปากคลองคายาพังงาบ้านท่าสนุกแล้วก็บริเวณท้ายเมืองนะคะเกิดขึ้นทางใต้ของกระบี่ด้วยนะคะบริเวณหาดยาวชัยภักดีบ้านทรายขาวบ้านทุ่งยางงามบ้านหนองหม้อบ้านคลองเต็งนะคะสิเกาบ้านสาลาด่านหาดช้างลานกันตังบ้านเจ้าไหมนะคะเกิดขึ้นบริเวณทางใต้ค่ะและนี่ก็เป็นฝนที่เกิดขึ้นตกอยู่นะคะในช่วงเวลา 9 นาฬิกาดังนั้นติดตามอัปเดตกันต่อค่ะปริมาณฝนสะสมว่าฝนนั้นจะตกต่อเนื่องไปถึงช่วงเวลาใดนะคะของวันนี้กันค่ะ ลองเลื่อนมาดูในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะดูเหมือนว่าปริมาณของฝนจะเริ่มเบาบางจางหายไปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะฝนก็เริ่มเบาบางเหลือไว้เล็กน้อยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประปรายนะคะส่วนภาคใต้นะคะยังคงตกต่อได้นะคะบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตนะคะยังคงตกต่อเนื่องบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะคะยังคงตกหนักอยู่ค่ะลองเลื่อนมาดูในช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะปริมาณของฝนเริ่มกระจายนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือก็เริ่มครอบคลุมมากขึ้นแต่ฝนยังคงเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางอยู่นะคะคุณผู้ชมเป็นฝนที่ยังไม่หนักเกิดขึ้นบริเวณเชียงคำพะเยาอำเภอพานแม่อายหลวงชัยปราการเชียงดาวเชียงใหม่ขุนยวมแม่แจ่มโฮ่งมะค่านะคะอมก่อยแล้วก็ท่าสองยางก็มีเกิดขึ้นบริเวณอำเภองาวค่ะเทศบาลเมืองน่านอำเภอปัวบ้านโอ้ยอำเภอสองอำเภอเมืองแพร่บ้านสวนค่ะเกิดขึ้นเบาบางเล็กน้อยนะคะบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะบริเวณภูเรือจังหวัดเลยค่ะน้ำโสมนากลางหล่มสักนครไทยเพชรบูรณ์ชุมแพนากลางอุดรธานีบ้านธาตุสกลนครนาคำบ้านดงสวรรค์นะคะก็มีเกิดขึ้นเล็กน้อยเบาบางส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมของวันนี้นะคะแถวบริเวณอุบลราชธานีค่ะศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารยางชุมน้อยศรีสะเกษกันทรลมพยุหะสำโรงเดชอุดมบ้านอีโม เบญจลักษ์กันทรลักษ์ไพบึงภูสิงห์สังขะปรางกู่ ศรีขอรภูมินะคะสุรินทร์ปราสาทกระสังสตึกบุรีรัมย์พระพลาชัยบ้านกรวดละหารทรายนางรองบ้านบุ บ้านกุดโบดบ้านหนองเสม็ดตาพระยาคอนบุรีโชคชัยนครราชสีมาสีคิ้วตะขบไทยสามัคคีปากช่องมวกเหล็กนะคะหนองไฮนครนายกสระแก้ววัฒนานครพนมสารคามฉะเชิงเทราพนัสนิคมหนองว่าคลองหาดคลองตะเกาสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีอำเภอขลุงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดตราดอำเภอแกลงอำเภอชุมแสงส่วนภาคกลางนะคะปริมาณของฝนก็มีเกิดขึ้นเหนือตอนล่างกลางตอนบนเชื่อมต่อบริเวณทองผาภูมิบ้านทุ่งเสือโทนนะคะเมืองเท้าด่านช้างบ้านหลังเขาท่ากระดานจอมบึงสวนพึ่งราชบุรีแพรกหนามแดงโปร่งกระทิงกลางนะคะเกิดขึ้นส่วนภาคใต้นะคะใต้ตอนบนปริมาณของฝนยังคงเบาบางค่ะเกิดขึ้นเริ่มเข้มเริ่มชัดแถวบริเวณทับสแกบ้านคลองลอยบางสะพานน้อยมาบอมฤตท่าแซะชุมพรนะคะครอบคลุมเลยนะคะตั้งแต่ชุมพรลงมาค่ะทุกอำเภอนะคะในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนะคะเกิดขึ้นรวมไปถึงกระบี่พังงาระนองภูเก็ตด้วยนะคะและจังหวัดตรังแต่เป็นปริมาณของฝนที่เบาบางลงนะคะไม่หนักเหมือนในช่วงเช้าค่ะต่อไปเลื่อนมาดูกันต่อนะคะในช่วงประมาณสัก 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมงค่ะปริมาณของฝนยังครอบคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดิมนะคะลองเลื่อนต่อไปจนถึงช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะปริมาณของฝนเริ่มกระจายครอบคลุมในหลายพื้นที่มากขึ้น แต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเกิดขึ้นทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่างค่ะดังนั้นในพื้นที่ที่ไม่มีฝนค่ะแอดมินขอเอ่ยถึงนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่ครอบคลุมเกือบทุกจังหวัดเกือบทุกอำเภอนะคะเกิดขึ้นในบริเวณที่มีฝนคาดว่าจะน้อยและอาจไม่เกิดขึ้นนะคะแถวบริเวณอำเภอชุมแพอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างปริมาณของฝนในช่วงเวลา 16 นาฬิกาคาดว่าไม่เกิดขึ้นในบริเวณบ้านอีมูอำเภอเดชอุดมอำเภอสำโรงอำเภอพยุหะอำเภอปรางกู่อำเภอไพรบึงนะคะอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอกันทรลมนะคะปริมาณของฝนอาจเกิดขึ้นได้เบาบางหรืออาจไม่เกิดขึ้นเลยนะคะแล้วก็แถวบริเวณจังหวัดนครราชสีมานะคะในพื้นที่ฝนน้อยหรืออาจไม่เกิดฝนก็คือบริเวณจังหวัดโชคชัยคุระบุรีแล้วก็บ้านตะขบไทยสามัคคีนะคะอาจเกิดขึ้นแต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะก็ครอบคลุมเกือบทั้งภาคเช่นกันนะคะคุณผู้ชมเป็นปริมาณของฝนเบาบางเล็กน้อยไม่หนักหนานะคะเกิดขึ้นนะคะแถวบริเวณที่ไม่มีฝนเกิดขึ้นนะคะแอดมินขอเอ่ยตรงที่ไม่มีฝนนะคะเนื่องจากปริมาณของฝนครอบคลุมนะคะเกือบทั้งหมดยกเว้นทุ่งช้างผาหลักแม่ใจอำเภอพานวังเหนือบ้านวังใหม่นะคะท่าหม่อนลำพูนแม่วางบ้านดอยแก้วโห้งมะค่าดอยเต่าอำเภอลี้ทุ่งข้าวหางนะคะบ้านบ่อสลีแม่แจ่มนะคะปริมาณของฝนนั้นน้อยค่ะเกิดขึ้นได้อาจเป็นเพียงฝนเบาบางปรอยๆหรืออาจไม่เกิดขึ้นเป็นเพียงฟ้าคลึ้มค่ะพื้นที่ที่ปลอดโปร่งในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะคะก็รวมไปถึงบริเวณบ้านนาโบดคลองลานอำเภอเมืองจังหวัดตากบ้านหนองจังนะคะบริเวณพิษณุโลกพานกระต่ายพิจิตรตะพานหินบึงนารางบางมูลนาคหนองบัวค่ะบ้านไร่นครสวรรค์นะคะปริมาณของฝนอาจเกิดขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเบาบางหรืออาจเป็นเพียงฟ้าคลึ้มค่ะส่วนภาคกลางนะคะปริมาณของฝนนั้นจะไม่เกิดขึ้นหรือว่าลดลงบริเวณกำแพงแสนบางเลนจอมบึงสวนผึ้งราชบุรีค่ะแพรกหนามแดงโปร่งกระทิงกลางสมุทรสาครเกิดขึ้น น้อยมากนะคะ ส่วนภาคใต้นะคะยังคงครอบคลุมภาคใต้เริ่มตั้งแต่ชุมพรนะคะครอบคลุมมาตลอดนะคะจนถึงบริเวณจังหวัดตรังสตูลพัทลุงค่ะเลื่อนกันไปดูต่อในช่วงเวลาใกล้เลิกงานนะคะคุณผู้ชม 17 นาฬิกาค่ะปริมาณของฝนเกิดขึ้นนะคะบริเวณกรุงเทพมหานครเบาบางเล็กน้อยค่ะ บริเวณนครปฐมนครชัยศรีสามพรานดอนใหญ่ดอนไผ่บ้านโป่งหัวถนนบางเลนกำแพงแสนบ้านท่าเรือนะคะเมื่อสักครู่ในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะคะปริมาณของฝนนั้นก็เริ่มพัดจากด้านตะวันตกมาด้านตะวันออกนะคะปริมาณของฝนคนกรุงเทพมหานครในวันนี้โอกาสโดนมีน้อยนะคะในช่วงเวลาเลิกงานในช่วงเวลา 17 นาฬิกาค่ะดูเหมือนปริมาณของฝนจะเบาบางเล็กน้อยนะคะปริมาณของฝนเข้มและชัดแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะบริเวณโนนสว่างน้ำโสมโนนวารีประโคเวียงจันทร์โพนทันโพนค้อง คำบอนนะคะ นาส้มโฮง อุดรธานี บ้านทุ่ง วานอนนิวาส พรเจริญ ดอนดูค่ะ ปริมาณของฝนเริ่มชัดขึ้นนะคะ แถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆ อย่างเช่นบริเวณบ้านดงสวรรค์ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด พยัคฆภูมิพิสัยนะคะ ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง อย่างเช่นศิลาลาด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ บัวใหญ่ บ้านไผ่นะคะ ก็มีเกิดขึ้นในช่วงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ ดังนั้นปริมาณของฝนนะคะ จะเริ่มครอบคลุมมาตั้งแต่ช่วงเวลา 14 นาฬิกา อาจมีตกบางพื้นที่เริ่มไล่มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงในช่วงเวลา 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา 2 ทุ่มนะคะ ปริมาณของฝนนะคะ เริ่มเกิดขึ้นไล่มาเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมช่วง 16 นาฬิกาก็ยังคงตกครอบคลุมอยู่ แต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะ ในช่วงเวลา 19 นาฬิกานะคะ ปริมาณของฝนก็เริ่มจางหายไป เหลือเอาไว้เล็กน้อยแถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะคะ ที่เกิดขึ้นแถวบริเวณ พิษณุโลก อุตรดิตถ์นะคะ สุโขทัย แล้วก็จังหวัดตากค่ะ ในช่วงเวลา 20 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยนะคะ ว่าปริมาณของฝนนั้นหายไปเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เหลือไว้เพียงบริเวณภาคเหนือตอนล่าง นะคะ บริเวณลำปาง วังชิ้น อำเภอลี้นาตาโพนะคะ สวรรคโลก อุตรดิตถ์ แพร่ บ้านสวน สุโขทัยค่ะ สวรรคโลก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร บ้านโค้งวิไล นครไทย บ้านนาตาโพนะคะ ที่มีเกิดขึ้น และฝนเกิดขึ้นหนักหน่อยนะคะ ใกล้ๆกับบริเวณบ้านห้วยตั้ง บ้านนายาง ศรีสำโรง แล้วก็สุโขทัยค่ะ ครอบคลุมนะคะ ในช่วงเวลา 20 นาฬิกาค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีฝนเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงเวลา 20 นาฬิกาค่ะ เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะคะ และ 20 นาฬิกาก็ดูเหมือนปริมาณของฝนจะมากขึ้นนะคะ บริเวณกรุงเทพมหานคร นนทบุรี เสาธงหิน รังสิต สมุทรปราการนะคะ ก็มีเกิดขึ้นได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตสภาพอากาศประจำช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 ค่ะ และติดตามอัปเดตสภาพอากาศในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้อีกครั้งในช่วงบ่ายกันค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ และขอขอบคุณสำหรับการมารายงานสภาพอากาศในพื้นที่จริงให้แอดมินได้ทราบค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดีมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ